ก็สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC นะคะ ที่มาใหม่นะคะเนาะ เมื่อเช้านี้ก็ดี เมื่อวานนี้ก็ดี หรือวันก่อนก่อนนู้นก็ดีนะคะเนาะ ก็สวัสดีนะคะ อันนี้ก็คือคำเตือนจากช่องนะคะ อันนี้เราก็จะมาพูดคุยเรื่องแผ่นนี้กันนะคะเนาะ พ่อพ่อแม่นะคะที่มาหรือยังไม่เข้าใจหรือเข้าใจแล้วนะคะ ที่ดูนาคหลาย ๆ คลิปก็ดีนะคะ พ่อพ่อแม่ดูวิธีการลงคะแนนแผ่นนี้นะคะ เห็นไหม 3.1 4.1 2.1 คำว่า 3.1 4.1 นี่หมายถึงว่า อ่ะ อันนี้นะคะพ่อพ่อแม่เห็นไหม หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สามครั้ง อันนี้เราหยุดก่อนหนึ่งครั้ง อ่ะ พอสี่ครั้ง อ่ะ หยุดหนึ่งครั้ง พอสองครั้ง หยุดหนึ่งครั้ง อย่างนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า 3.1 4.1 2.1 เดี๋ยวจะเป็น 5.1 6.1 ก็ได้ เหมือนเมื่อวานนะ เดี๋ยวนาคให้ดูของเมื่อวานเห็นไหม เมื่อวานนี้ก็เดินเป็นขบวนแบบนี้นะคะ ฝั่งหุ้นนะ พ่อแม่มองไปที่หุ้นนะ เมื่อวานนี้นะคะ ใครมีนะคะ เดี๋ยวนาคให้ดู เห็นไหม เมื่อวานเห็นไหม พ่อแม่เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย อันนี้คือหลังนะ เห็นไหม เวลาเขาเดินเนี่ย เขาจะเดินมาแบบนี้นะ เนี่ย เขาจะยาวแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย ตั้งแต่เช้ายันน่าจะเป็นหุ้นสุดท้ายมั้งอันเนี้ย เออ อั้งจนถึงอั้งนะคะ อั้งวี อั้งสุดท้าย เห็นไหม เวลาเขาเดินเขาก็จะเดินแบบนี้ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนูเห็นไหม อันเนี้ย แต่คือของเราเพื่อความปลอดภัยก็คือ 4.1 3.1 นะคะ นี่ประมาณนี้กำลังพอดีนะคะ เราไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะพ่อแม่เราก็ต้องกันไว้ด้วยนะคะ นี่ เราก็เอาแค่ 3.1 4.1 2.1 อะไรประมาณนั้นนะคะ เนาะ แล้วก็ เราจะรู้ได้ไงมันอยู่หน้าอยู่หลัง เราจะรู้ได้ไงว่ามันอยู่หน้าอยู่หลังใช่ไหม เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเลขมันอยู่หน้าหยุดหลัง เราก็ อันนี้หน้า อันนี้หน้านะคะ พ่อพ่อแม่ อันนี้หน้านะ เห็นไหม อันนี้หน้า อ่ะ เราก็มองไปนะคะ เรามีแผ่นนี้ใช่ไหม เราอยากสมมุติว่า เนี้ยอั้ง วันนี้วันจันทร์ใช่ไหม เราดูอั้งวีใช่ไหม แล้วก่อนอั้งวีเนี่ย ก่อนอั้งวีเนี่ย คือเขาเดินที่หน้าหรือเดินที่หลัง เนี่ยอย่างสมมุติว่าหน้าใช่ไหมอ่ะเนี่ยเขาเดินมาแล้วเดินมาแล้วเนี่ยสองครั้งแล้วอ่ะอย่างจีนวีก็เดินอยู่หน้า อั้งก็คือเดินหน้า เพราะฉะนั้นปกคือเราก็ต้องมาหน้านะคะเพราะว่าอย่ากระโดดข้ามฝั่งนะ อย่าแบบ อันเนี้ยมันไม่มาแล้วไปข้ามฝั่งนี้คือไม่นะคะ คือเราพยายามมองดูนะคะ ถ้าเราจะอยู่หน้าเราคือให้มาหน้าเลยตัดใจเลยคือมาหน้า หลังก็คือไปหลังนะคะ มันจะอยู่ประมาณนั้นนะพ่อพ่อแม่ อย่าไปลงคะแนนแบบซิกแซกนะ ถ้าวันไหนนะคะ ถ้าวันไหนตัวเลขซิกแซกเหมือนฟันปลาหรือขั้นบันไดให้หยุดเลยนะคะ อันนั้นนะหยุดดูก่อนนะคะ ถ้าตัวเลขมันเป็นแบบอย่างเงี้ย เป็นแบบ เดี๋ยวมันก็มาหน้า เดี๋ยวมันก็มาหลัง เดี๋ยวมันก็มาหน้า เดี๋ยวมันก็มาหลัง เดี๋ยวมันก็มาหน้า เดี๋ยวมันก็มาหลัง อันนี้เขาเรียกว่าสลับฟันปลาหรือขั้นบันไดแหละ อันนั้นนะคือเราไม่ต้องไปเอานะคะ คือหยุดดู นี่มันเป็นแบบนี้ รอให้เขาเดินเดินก่อน รอให้เขาเดินเราค่อยลงคะแนน อย่าใจร้อน อย่าบูมบามนะคะพ่อพ่อแม่การที่เราจะเอาคะแนนแบบนี้คือเราต้องมอง เขาเรียกว่ามองทางให้ออก มองทางให้เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคือ ในแต่ละวันนะคะ คือมันมีตั้งแต่เช้าหุ้นน่ะเห็นไหม กระโจนดึกเนี่ย จนมาถึงเนี่ยวันนี้เห็นไหม อันนี้ก็คือสุดท้ายแล้วนะหุ้นนะเนี่ยสุดท้ายเลยก็คือเนี่ยเห็นไหม ก็จะมีพวก หุ้นอังกฤษวีรัสเซียเยอรมันเนี่ย อันนี้คือรอบสุดท้ายนะ ถ้าเป็นหุ้นเนี่ยก็ตั้งแต่เช้ายันถึงดึกเลย ถ้าเป็นทางนี้นะคะ ก็จะเป็นเนี่ยลาวเอ็กเนี่ยจนมาถึงเนี่ยเห็นไหม ดาว เนี่ยดาว แล้วก็ดาวนี้คือออกดาวสุดท้าย คือดาวทีวี ออกตี 4กว่า เกือบใกล้ตี 5ดาวนี้คือออกช้าช้าสุดของดาวนะคะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยหน้าก็ทำเสริมให้ แต่อันเนี้ยคือจะเสริมให้อีกอยู่นะ แต่คิดก่อนว่าจะเอาดาวอะไรมาลงให้ เจ้าดาวพิเศษอะดาวพิเศษมันต้องลงก่อนหน้าดาวอเมริกา เพราะว่าดาวพิเศษมันจะต้องออกก่อนดาวอเมริกานะคะ เพราะอย่างนั้นคือเราก็ต้องลบตัวนี้ เขียนย่นออกมา แล้วก็ตัดแปะเข้าไปใหม่ แล้วก็ไปซีล็อกขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวดูก่อนนะคะพ่อพ่อแม่ว่าจะทำอะไรให้ได้นะคะ คือให้มันเต็มระบบไปเลย ให้ดูจนแบบ เบื่อไปเลยอย่างเงี้ย <laughs> คือถ้าเรา คือแรกๆเราก็ดูก่อนนะคะเราไม่ต้องไปอะไรคือดูก่อนพิจารณาดูก่อนว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะพ่อพ่อแม่ แล้วก็อย่างของเมื่อวานนี่เห็นไหม ถ้าเวลาเขาเดินเนี่ยเขาจะเดินแบบนี้อ่ะเนี่ยเดี๋ยว โอ้ยมันก็ยุ่งยากเนาะนี่เห็นไหม อันนี้คือดาวเอ้ยไม่ใช่ อันนี้คือหุ้นฝั่งนี้คือเป็นหุ้นเมื่อวานนี้จะมีเฉพาะหุ้น V นะ ก็อันนี้ก็จะเป็นพวกอั้ง ใต้เกา นิบายเนี่ยแล้วก็จีนบาย แล้วก็ อะไรอ่ะ อั้งสุดท้ายมั้งเนี่ยเป็นของ V ทั้งหมดนะแต่เขาเดินอยู่หลังเนี่ย เห็นไหมเวลาเขาเดินเขาก็จะเดินแบบเนี้ยคือถ้าในลักษณะถ้าถามนาคนั้นถ้า ระหว่าง ถามนาค ว่ายากหรือง่ายนาคก็ว่ามันง่ายนะคะคือเราไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะนะคะพ่อพ่อแม่แต่ของนาคก็คือตั้งแต่เริ่มแรกๆเลยที่นาคทำน่ะคือมันเป็นสายลูดนะคะของนาคอ่ะ คือนาคเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดเยอะนะคะกับเรื่องแบบนี้นะคะถ้าเรารู้หลักก็จวดไปเลยค่ะพ่อพ่อแม่แค่นั้นนะคะแล้วก็ไม่เยอะแต่ละวันนี้หมายถึงว่าไม่กี่รอบได้เราได้คะแนนก็คือเราก็หยุดแค่นั้นเราไม่ไปต่อนะคะเราต้องมีระเบียบ และเราก็ต้องมีกฎกติกาประจำใจของเรา <laughs> อันนี้คือหลักการนะคะหมายถึงว่าเราต้องมีกฎระเบียบ ของเรานะคะ เราต้องมีกฎแล้วก็ต้องมีระเบียบแล้วก็ต้องมีวินัยให้กับตัวเองนะคะ ถ้าเราได้คะแนนแล้วคือหยุดนะคะพ่อพ่อแม่ไม่ไปต่อนะคะ แค่นั้น ในแต่ละวันนะคะแล้วพ่อพ่อแม่ที่มาใหม่นะคะ ก็พยายามดูไม่ยาก 3 หยุด 1 4 หยุด 1 2 หยุด 1แต่เนี้ยนาคว่ามันน้อยเกินไปนะพ่อพ่อแม่ก็ดูเอาประมาณเนี้ยหมายถึงว่า3 ครั้งหยุด1 ครั้ง4 ครั้งหยุด1 ครั้งเนี่ยประมาณเนี้ยกำลังพอดี3 ครั้งหยุด1 ครั้ง4 ครั้งหยุด1 ครั้งอย่างเงี้ยอันเนี้ยกำลังพอดี แต่ถ้าเราจะแบบหยอดไปอย่างเงี้ยก็พ่อพ่อแม่ก็หยอดแค่นี้ก็พอหมายถึงว่า ไปสัก2 รอบ หยุดดูซะก่อนอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจไหม คือเราต้องมองนะคะมองว่าเขาอยู่หน้าหรือเขาอยู่หลังแค่นั้นแหละ คือเราจะไปสลับฟันปลาไม่ได้นะคะพ่อพ่อแม่ <laughs> คือเช้ามานี่คือเราต้องดูไปก่อนอย่างเช้านี้ใช่ไหม เช้านี้ของ อย่างของลาวเอ็กเนี่ยลาวเอ็กเนี่ยเขาก็อยู่ที่หน้าเห็นไหม หน้าของเขาก็คือ2กับ0เนี่ยแต่อันเนี้ยคือเขาอยู่ในหลัก0เห็นไหม เราก็มาหน้านะคะพ่อแม่มาหน้า เห็นไหมแล้วทีเนี้ยดูฝั่งทางหุ้นเห็นไหมหุ้นเห็นไหมถ้าเป็นหุ้นนี้ปกเห็นไหม ออก807เลขล่าง16เห็นไหม ของเขาก็1หลักหน้าของเขาก็คือ13ของหลังของเขาก็คือ79เห็นไหมมันก็มาหน้ามาทั้งหลังแต่เราอ่ะยืนไปที่หน้าไงพ่อแม่เข้าใจไหมเราไม่ต้องไปสลับฟันปลาถามว่าหน้าได้ไหมก็คือได้ไงคะมันก็คือหลักที่1เห็นไหม เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะพ่อแม่ถ้าพ่อแม่จะเอาคะแนนกับแบบนี้คือเราต้องเข้าใจนะคะ คืออันเนี้ยมันไม่ใช่ข้ออ้างว่า งบเท่านั้นงบเท่านี้อันนั้นคือไม่ใช่นะคะแนนเท่านั้นคะแนนเท่านี้ไม่ใช่นะคะพ่อแม่เพราะว่า อันที่นาคทำเริ่มแรกอ่ะคือของนาคมันเป็นสายรูดไง พ่อแม่ต้องเข้าใจ นะคะ คือนาคไม่เน้นหานะคะว่ามันจะคู่กับอะไร นาคไม่เน้นหานะคะว่าจะคู่กับอะไรของเรานี่คือสายรูด แต่ของรัฐบาลหรือของไทยของ ลาวนะคะนาคก็เข้าหลักให้เหมือนเดิมนะคะพ่อแม่ตัวเลขรอบวันน่ะ ตัวเลขรอบวันก็จะมีตั้งแต่ เริ่มนะคะเริ่มก็คือที่นาคเข้าชุดให้ก็จะมีลาวสตาร์ใช่ไหม นี่ เริ่มเลยลาวสตาร์ถึงลาวกาชาดเลยสต็อกแรกเริ่มแรกนะคะลาวสตาร์ถึงลาวกาชาดแล้ว อีกก๊อกนึงก็คือจะเป็นตระกูล รัฐเห็นไหมเนี่ยก็จะมีอังกฤษวีรัสเซียวีเยอรมันวีแล้วก็ปก เนี่ย อันนี้ก็ล็อตอีกล็อตนึงก็คือเป็นตระกูลดาวเห็นไหม คือหลักๆเลยนะคะหลักๆเลยตัวเลขของเขามันจะอยู่ตรงนี้อยู่แล้วคือหน้าคือหน้าหลังคือหลังอันนี้คือมันเป็นชุดเน้นของมันอยู่แล้วนะคะพ่อแม่ แต่ตัวเลขที่หน้าเข้าชุดให้เนี่ยคือมันเป็นแบบรวมนะคะ มันเป็นแบบชุดรวมอ่ะพ่อแม่เข้าใจไหมคือมันไปได้ทุก ตามที่นาคเน้นเลยหรือมันจะออกนอกเหนือจากนั้นคือมันไปได้ทั้งหมดไง พ่อแม่เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นคือถ้าเราอยากได้เน้นๆก็คือเราดูอยู่ตรงนี้ แผ่นแบบนี้นะคะเพราะว่าในนี้มันเน้นของมันอยู่แล้วมันเน้นในตัวของมันอยู่แล้วแต่ถามว่าเลขมันมีหลุดไหมมีนะคะอย่างเมื่อวานนี้อ่ะเดี๋ยว เมื่อวานที่หลุดเลยนะที่ไม่มาหน้าไม่มาหลังก็มีนอยทีวี นอยทีวีไม่มาทั้งหน้าไม่มาทั้งหลัง อันนี้คือแผ่นขวานะคะแผ่นขวานอยทีวีไม่มาหน้าไม่มาหลังแผ่นซ้ายมาไหม แผ่นซ้ายไม่มีนะคะพ่อพ่อแม่แผ่นซ้ายนี่คือมาครบทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแบบนี้ของนาคมันจะต้องถูกมากกว่าผิดนะคะแต่ถ้าผิดมากกว่าถูกไม่ใช่นะคะพ่อพ่อแม่อันนี้คือกล้าการันตีนะคะ เพราะของนาคคือสายลูดค่ะพ่อพ่อแม่ถ้าเป็นแผ่นแบบเนี้ย แต่ทีเนี้ยนาคบอกว่านาคจะเข้าชุดให้ก็คือโอเคก็คือเข้าชุดให้แต่ชุดน่ะคือมันเป็นชุดรวมนะแต่ถ้าใครอยากได้เน้นๆก็คือดูแผ่นนี้ก็แค่นั้นนะคะพ่อพ่อแม่ที่มาใหม่อย่าลืมทิ้งเบอร์ให้นาคด้วยนะเผื่อมีเหตุฉุกเฉินนะคะหมายถึงว่า คือถ้าลายมันหายเหมือนเมื่อคืนนี้เอกโอ้ตกใจกว่าจะกู้คืนได้นะคะพ่อพ่อแม่ มันใช้เวลา นานพอประมาณนะคะมันต้องคน ต้องเอาไปเข้าระบบต้องสงสัยไวรัสมันเข้าอ่ะเมื่อคืนนี้อยู่ๆมันก็ มืบเลย หรือที่เขาออกข่าวก็ไม่รู้คือเครื่องมันดับไปเลย คืออยู่ๆเครื่องมันก็ดับไปเลยสัญญาณดับเครื่องดับไปเลยมันเป็นระยะหนึ่งทำยังไงก็ มันเป็นแบบนี้ เนี่ยแหละเผื่อเราหากันไม่เจอนะคะหน้าก็ไม่รู้จะส่งงานไปที่ไหนนะคะจะส่งตัวเลขไปให้ใครดูนะคะเพราะฉะนั้นคือเผื่อฉุกเฉินป้าป้อยแม่ที่มาใหม่หรือคนเก่าๆนะคะที่ยังไม่ได้ให้เบอร์หน้าก็ติ้งหน่องบอกเบอร์ด้วยนะคะป้าพ่อแม่นะ เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเนาะเดี๋ยวน่าจะเข้าชุดของลาวนะคะพ่อพ่อแม่วันนี้ก็มีลาวพัฒนานะแต่ตัวเลขอ่ะเราก็ยืนไปที่สูตรแต่วันนี้น่าจะทำให้ดู คือเอามาเทียบกันดูอ่ะว่าเราน่าจะเอาหลักรวมให้ด้วยนะคะหลักรวมให้ด้วยนะคะ เราชอบไหมแบบไหนยังไงไหมพ่อพ่อแม่พิจารณาเองได้เลยนะคะเนาะแต่ของหน้าก็คือ ของหน้าคือเน้นสายรูดนะคะพ่อพ่อแม่ของหน้าก็คือใจนาคเนาะตัวของนาคเองเนี่ย จัดไปแล้วก็ แค่นั้นนะคะแต่แบบนี้คือเราต้องมีกฎมีระเบียบนะคะพ่อพ่อแม่เราต้องมีวินัยกับตัวเองให้มากนะคะถ้าเราจะเอาคะแนนกับแบบนี้นะเราต้องมีกฎแล้วก็ต้องมีระเบียบแล้วก็ต้องมีวินัยกับตัวเองนะคะ